นั่นมาเยอะๆร้านนั่น
มาชิมแปะ
วันมาทำอะไรครับ
วานเงียบ
อะไรคุณพ่อ
มากินอะไร
มากินอาหาร มากินอาหารญี่ปุ่นครับ
แม่ใส่อะไรใส่ตรงไหน
ใส่นั่น ใส่ทางนี้
ยายเสียงของยายของโปรดของยายนะ
ค่ะ
วันจะกินอะไร ฮะ วันจะกินอะไร
นี่อยาก
นี่หน้านะ อืม
แม่ก็บอกพนักงานสิ ยายเอากุ้งไหม
อื้อหือ
เอา
แซ่บ
แล้วของมีแล้วแล้วหาหนูล่ะ
ฮะ
หาหาหนูล่ะ
ไหนอยู่ไหม
อยู่ในจานไหนเนี่ย ไม้หิน
จุ่มได้อยู่บ่เนี่ย
ไม้ หินอันที่มันอร่อยไหม
จุ่มได้อยู่บ่แม่ เนื้อได้เนี่ย
ไม้หินไอติมนั่นน่ะ
<laughs>
ไม้หินไอติม
เอาคีบไปแม่วัน
เอายายก็ไม่ต้องกินถ้างั้น แซลมอนดองยาย แซลมอนดองยายยัง ไม่เลยยายไม่กินหรอ
สั่งกุ้มซุปให้ลูกหรือยัง นี่ เนื้อ เสือฮ้องไห้ ออสเตรเลียพี่น้อง อืม ซาบะซาบะ จิบวาซาบิพี่น้อง อืม เอาวะเนี่ย
แม่นี่ของใคร ของหนู
อืม นี่ ยำ อืม
เหนื่อยเกินไป
แซลมอน
ไปวางไว้
อืม
หรือว่า
หมูไก่นี่น่าอร่อยจังตังมาให้หน่อย
โอ้ย
<laughs>
ร้อน
พอไหม
อืม
แม่อันนี้เนื้อ
เนื้อลูก เนื้อลูกจะเอาหมูไหม
เอาสิ รออยู่
<laughs>
อันนั้นหมูเนื้ออันนี้หมู
พันปีแล้ว
ร้อนไปก็เนื้อใหญ่
หมูสัมผัสโต๊ะ จะวางไงล่ะ
เอาลงเลยบ่
พ่อเอาไก่ไปเลยเร็วๆ
กุ้งออกไปเลยลูก วานกินอะไรครับ โอ้ไหนกินให้ดูหน่อยไหนกินกุ้งหน่อย
คุณพ่อที่มัน
กัดกินเลยลูกไม่ต้องแกะหรอก
แม่หนูเอาหมูใส่
ไหนหมูลูก
นี่
หมูบ่ให้น่ะ เนื้อใบพาย อืม
แม่หนูบอกว่ายายอยากกิน หนูไม่ได้บอกว่าหนูอยากกิน
ก็มันหมดหลายอันแล้วแซลมอน รู้ทำไมใช้เกลือเลย
เอ้า
ไม่กินทิ้งกินทิ้งเหรอ
กินเลย กินเลยครับ กินเลย
แม่อยากกิน
ไม่ใช่เขาเรียก
นี่ยำรวม
เขาเรียก
ทะเลแซลมอน นี่ยำปลาหมึก
เออ ประวัน
ครับ
เราชื่อถ้าเราซื้อมาพูดว่าไง
สวัสดีมีเห่า
สวัสดีนี่ค่ะ ถ้าเซนเซมา
อาริอาโตโอไซมัส
อืม
เอาที่กิน ยาย เอามาอีกแล้วอันนี้ อะไรอะ จุกเลย กินผักดีกว่า อาริกาโต อาริกาโต
อาริอาโตโอไซมัส
โอ้โหเหมือนกันเมื่อคืนนี้กว่าหนูจะนอนหลับได้ แค่ของคืน
แล้ว ได้ไหมอ่ะ
ยาย
ใช่ครับ
ไม่ได้
เต็มแล้วยาย
แซลมอน
เต็มแล้ว เต็มแล้วยาย
กินแล้วเหรอ
จ่าย
ค่ะเอาค่ะ
ปัดคอเลย ปัดคอเลยยาย
อืม
ได้เอซ่าไม่ได้เกลียดยายจะบอกอย่างนี้
แล้วหนูหนูได้เจซีเลยเหรอ
ระวัง
ครับ แล้วบอก
ทำไมต้องผ่า
ตายซะตายซะ
เผ็ดนะ
อืม